วันอาทิตย์ขอนแก่นกินอะไรดี วันนี้เราพามากินร้าน Hotto bun ครับ ถึงแล้ว
How could it be so real? How would I ever make you see what you mean to me? Will you ever know the way I feel? Things you did. Remember those moments. Well, our stars
กินอะไรดีวะวันนี้โอ้โหแบบเมนูน่ากินมากเดี๋ยวเราสั่งเป็น เป็นมอคค่าเย็นเดี๋ยวเราจะสั่งสลัดอันหนึ่งนะครับแล้วเราก็สั่งไก่นะครับไก่ซอสเผ็ด แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราก็จะมีบันด้วยเดี๋ยวเราเอาบัน บัน แล้วก็เอา คาเร แล้วก็ด้ง โอเค อันนี้เมนูแรกนะครับเราลองลาเต้ กินประจำลองดู กาแฟหอมใช้ได้เลยเดี๋ยวลองดูเมนูอื่นกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
You did. Remember those moments Well, our stars
อันนี้อยู่ Hotto bun นะครับเราจะมาลองเมนูทีละอันเมนูนะครับอันนี้ไก่ทอดไก่ทอดเราสั่งเป็น original นะครับอันนี้คือซอส ลองดูนะครับ เฮ้ยแม่งใช้ได้ใช้ได้เยี่ยมไม่ได้ใช้ได้อร่อย อันที่สองก็คือเราจะลอง ข้าวแกงกะหรี่เทมปุระนะครับ ข้าวก็ ข้าวก็มีผสมลักษณะข้าวญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ work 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 เดี๋ยวลองลองกุ้งเทมปุระดู เฮ้ย มาตรฐานมันดีอ่ะ ทำไมไม่เคยมากินวะ อีกนิดนึงครับ ข้าวหน้าหมู บุตาด้งพร้อมไข่ออนเซ็น ใส่ไข่ออนเซ็นลงไป นะ ไข่ออนเซ็นนิดนึงแต่ก็ถือว่าโอเค ลองจิ้มดูนะ ปกติที่ญี่ปุ่นก็จะมีไอ้ขิงแดงตัวนี้นะ อันนี้ก็อร่อยอร่อยมากเลย สุดท้ายนะครับ นี่คือบัน บันก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆอุ้ย โอ้ยมือเปื้อน ทำไงดีกินไง อืม บันก็อร่อยแป้งก็อร่อย เอออันนี้ใช้ได้ใช้ได้ทุกเมนูเลยสลัดก็คงไม่ต้องลองแล้วล่ะถือว่าโอเคครับ โอเคมาเริ่มกินกันเลยครับโอเคบ๊ายบาย
How would I ever make